ในกรณีผู้ที่มีหน้าที่ชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ชำระหนี้ ตรงนี้เนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สามารถที่จะยึดอายัดทรัพย์ได้หรือไม่ ในเรื่องนี้นะครับ ใน พระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้ว่าสามารถที่จะยึดทรัพย์ผู้ที่ไม่ชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าในหลักเกณฑ์อย่างไรเราลองมาดูกันนะครับ ในพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยในมาตรา หกสิบสอง ก็คือถ้าผู้เสียภาษีมิได้ชำระภาษีค้างชำระเบี้ยปรับและก็เงินเพิ่มภายในเวลาที่กำหนดเอาไว้ในหนังสือแจ้งเตือนตามมาตรา หกสิบเอ็ด ซึ่งเมื่อพ้น เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งเตือนดังกล่าวแล้วเนี่ย ให้ผู้บริหารท้องถิ่นมีอำนาจออกคำสั่งเป็นหนังสือในการยึดอายัดและขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้เสียภาษีเพื่อนำเงินมาชำระภาษีค้างชำระเบี้ยปรับเงินเพิ่มและค่าใช้จ่ายอันเนื่องมาจากการยึดอายัดและการขายทอดตลาดทรัพย์สินนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาให้อำนาจ ผู้บริหารท้องถิ่นทำได้ครับ แต่ห้ามมิให้ยึดอายัดและขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้เสียภาษีเกินกว่าความจำเป็นที่พอจะชำระภาษีค้างชำระเบี้ยปรับเงินเพิ่มและค่าใช้จ่ายดังกล่าวนะครับ ทีนี้ในวรรคต่อมาเนี่ยอำนาจดังกล่าวนี้นะครับในการออกคำสั่งเป็นหนังสือยึดอายัดและขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยในกรณีที่เป็นนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกเมืองพัทยาเนี่ยท่านจะต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดเสียก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผู้บริหารท้องถิ่นสามารถออกคำสั่งยึดอายัดขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้ค้างชำระภาษีได้นะครับ แต่ถ้าเป็น เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพัทยาเนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดเสียก่อนนะครับ